รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไทยได้กล่าวถ้อยแถลงในการประชุม IISS Shangri La Dialogue ครั้งที่ ยี่สิบสอง ที่สาธารณรัฐสิงคโปร์ นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเข้าร่วมการประชุม IISS Shangri La Dialogue ครั้งที่ ยี่สิบสอง พร้อมทั้งได้กล่าวถ้อยแถลงภายใต้หัวข้อการเชื่อมโยงด้านความมั่นคงข้ามภูมิภาค ได้แสดงมุมมองของไทยในหัวข้อจากประวัติศาสตร์สู่อนาคต มุมมองของไทยต่อความมั่นคงข้ามภูมิภาค โดยได้เน้นย้ำว่าในโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เส้นแบ่งทางภูมิศาสตร์ไม่สามารถจำกัดขอบเขตของภัยคุกคามได้อีกต่อไปความมั่นคงสมัยใหม่ต้องสร้างบนความร่วมมือไม่ใช่การแข่งขันทางการทหาร และไทยเชื่อมั่นในการสร้างความเป็นหุ้นส่วนที่ไม่แบ่งขั้วหรือก่อให้เกิดความมั่นคงเพียงฝ่ายเดียว พร้อมอ้างถึงพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการวางรากฐานการทูตข้ามภูมิภาค ซึ่งยังเป็นแนวทางที่ไทยยึดถือมาจนถึงปัจจุบัน รองนายกรัฐมนตรีได้เสนอให้มีกลไกความร่วมมือที่จับต้องได้ อย่างเช่นการขับเคลื่อนผ่านการประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนหรือว่า เอ ดี เอ็ม เอ็ม ที่มุ่งเสริมสร้างมาตรการป้องกันโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ พร้อมทั้งผลักดันความร่วมมือด้านการแพทย์ทหารเพื่อรับมือภัยพิบัติโดยไทยยินดีสนับสนุนผ่านศูนย์แพทย์ทหารอาเซียน นอกจากนี้ได้กล่าวถึงบทบาทของไทยในความร่วมมือระหว่างประเทศ ทั้งการมีส่วนร่วมในภารกิจรักษาสันติภาพของสหประชาชาติ การเป็นเจ้าภาพการฝึกซ้อมทางทหารขนาดใหญ่ อย่างเช่นคอปเปอร์โกล การดำรงตำแหน่งประธานบิมเทคเพื่อเชื่อมโยงเอเชียใต้ และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยไทยยืนยันความพร้อมร่วมมือกับทุกประเทศเพื่อวางรากฐานภูมิภาคที่มีเสถียรภาพยั่งยืนและมั่นคงสำหรับคนรุ่นต่อไปค่ะ